สวัสดีค่ะ คุณลุงผู้ช่วย วันนี้พวกหนู นักวิจัยน้อยคชานุรักษ์อยากจะมาถามเรื่องช้างค่ะ
และพวกเรายังเป็นลูกหลานในหมู่บ้านนี้ด้วยครับ บริเวณพื้นที่ตรงไหนมีช้างมากที่สุดคะ
ครับ อันนี้ หมู่บ้านของเรานะ ว่าช้างมานี่ เริ่มปี52เมื่อก่อนจะไม่มีช้างปี52จะมีช้างเข้ามาในหมู่บ้าน แรกเริ่มเดิมที เราปลูกข้าวทำนาข้าวปลูกอ้อยปลูกมัน เราไม่เสียหายจากช้างป่าพอปี52เป็นต้นมา เราจะมีช้างป่าเข้ามาทำลายพืชผลของเรา ในบริเวณรอบๆหมู่บ้านเนี่ย ช้างไปทุกที่ แม้กระทั่งในหมู่บ้านเดินผ่านหมู่บ้าน
และส่งผลกระทบอะไรบ้างคะ
ส่งผลกระทบ เป็นวงกว้างเลยครับคือพืชผลในด้าน ผลผลิต ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันอ้อย หลังจากที่เราเคยได้เยอะๆเราช่วงเราจะเก็บเกี่ยว บางคืนช้างลงมาคืนเดียวชาวบ้านก็ไม่ได้เก็บเกี่ยวไม่มีแม้ข้าวจะกิน
บ้านหนองกระทิงมีการจัดการกับช้างอย่างไรคะ
การจัดการกับช้างเมื่อก่อนนะครับ เรา ผลักดันคือจุดลูกบอลไล่ ยิงปืนไล่เมื่อก่อน พอปี52ได้รับโครงการคชานุรักษ์เราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการผลักดัน ช่วงเดือนกันยาเป็นต้นไปช่วงเก็บเกี่ยวข้าว เราในหมู่บ้านเราจะมีชุดเฝ้าระวังช้าง4ชุด รอบหมู่บ้านของเรา คือไปเฝ้าระวังข้าวนาข้าวทุกจุดทุกจุด อันนี้เราก็ได้รับ งบสนับสนุนจากทางอบต.มาช่วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นงบจากหมู่บ้าน แล้วในการผลักดันของเราเราจะไม่ใช้ความรุนแรง เราจะตะโกนไล่เขาไปอย่างเดียว นอกจากที่ว่า จำเป็นจริงๆเราถึงจะใช้ลูกบอลหรือว่าลูกปิงปองจุดไล่ นอกจากการเฝ้าระวัง แล้วก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งที่เราปรับเปลี่ยนคือ จากเคยปลูกข้าวที่ว่าได้เยอะๆเราก็ลดปริมาณจากปลูกข้าวลงแล้วมีบางส่วนที่ว่าเราจะนำพืชที่ช้างไม่ชอบเข้ามาปลูกเสริมเป็นรั้วกันชน ระหว่างพืชหลัก คือยกตัวอย่างเช่นชะอมจะมีชะอมตะไคร้พวกข่าพวกเนี้ย อันไหนที่กินแรงๆช้างมันจะไม่ชอบมันจะไม่ค่อยเข้ามา
พวกหนูกลุ่มนักวิจัยน้อยคชานุรักษ์จะนำความรู้นี้ไปเผยแพร่ให้กับกลุ่มของพวกหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะคุณยา
ดีค่ะ
ย คุณยายปลูกอะไรคะ
ปลูกพริก มะเขือ ข้าวโพด ฟักทอง ต้นหอม มีทุกอย่าง พอได้กินอยู่
ค่ะก็เป็นรั้วธรรมชาติทำให้ช้างไม่เข้ามายุ่งในพื้นที่นี้ค่ะ
บวบเหลี่ยม แล้วบวบเหลี่ยมสามารถเอาไปทำอาหารอะไรได้บ้างล่ะเพชร ผัดใส่ไข่ใน อร่อยนะ ลองไปทำเนทลองไปทำดูสิ